สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่ประจำวันนะครับ ประจำวันที่ 10 มีนาคม 2566 ผมอยู่กับรถครอบครัวคันใหญ่ รถผู้บริหารยอดนิยม นะครับ และที่สำคัญ รถรุ่นนี้นะครับ เหมือนในปกเลยนะครับ ราคามือสองแพงกว่ารถใหม่ เพราะเหตุผลอะไรผมจะพาไปดูนะครับ ว่าทำไม TOYOTA MAJESTY รุ่นนี้ ราคามือสองถึงได้แพงกว่ารถใหม่ ซึ่งขออนุญาตแจ้งอย่างนี้นะครับ รุ่นนี้มีทั้งหมด 3 เกรดนะครับ เกรดถูกสุดคือรุ่น Standard ราคา 1,709,000 บาท รุ่นที่2นะครับเป็นรุ่นกลางคือรุ่นพรีเมียม ราคา 1,899,000 บาท และรุ่นท็อปสุดนะครับคือรุ่นนี้คือรุ่น Grand ราคารถใหม่อยู่ที่ 2,199,000 บาท พูดง่ายๆว่า2 ล้าน 2มีทอน ที่อื่นอาจจะขายแพงกว่ารถใหม่นะครับ แต่ผมไม่ขายแพงกว่าครับ ผมขายเท่ารถใหม่เลย 2.199 ล้าน นี่คือรุ่นท็อปสุด เหตุผลนะครับ ว่าทำไม รถ Majesty นะครับ ถึงราคามือสองแพงเท่ารถใหม่ หรือแพงกว่ารถใหม่ เหตุผลที่1นะครับ Majesty รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล รหัส 1GD FTV เครื่องบล็อกเดียวกันกับที่อยู่ใน Fortuner 2,800 cc นะครับ 163 แรงม้า เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดอึดทนทานแน่นอนนะครับ สมัยแต่ก่อนเราจะเห็นรถที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับรถตู้รถครอบครัวคือรถ Hyundai H1 ที่ขาย พูดง่ายๆว่า ล้นตลาดเลยสำหรับ H1 นะครับ เพราะนั้นเองนี่คือคู่แข่งของ H1 ที่เวลาออกมาตอบรับเป็นอย่างดีและขายดีมากๆนั่นเองนะครับ เพราะด้วยเครื่องยนต์ดีเซล เหตุผลที่ 2 ครับ ออปชั่นนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้มา รถรุ่นนี้นะครับมีทั้งหมด 11 ที่นั่ง นะครับ ช่วงล่างคอยสปริง 4 ล้อนะครับ ความสะดวกสบายเหมือน Toyota Alphard Vellfire เลยนะครับ ประตูไฟฟ้า 2 ข้างนะเปิดปิดไฟฟ้าได้เลย นะครับ Navigator รวมไปถึงระบบ Cruise Control ที่เป็น Adaptive Cruise Control วิ่งตามคันหน้า คันหน้าวิ่งไปไงเราขับตาม รวมไปถึง Keep Lane และออปชั่นต่างๆ ที่ให้มาครบเลยสำหรับรุ่นท็อปสุดคือรุ่น Grand รุ่นนี้นะครับเป็นเหตุผล 3 เหตุผล2 เหตุผลแล้วนะครับ 1 ดีเซล 2 ออปชั่นที่ให้มาสมรรถนะที่ให้ไม่ได้แตกต่างกันผ่าน และที่สำคัญนั่งได้ถึง 11 ที่นั่งนั่นเองนะครับและเหตุผลสุดท้ายนะครับเหตุผลที่ 3 ว่าทำไม Majesty รุ่นนี้ราคาแพง ด้วยเหตุผลที่ว่ารถใหม่ไม่มีเข้าแล้ว นะครับรถ มีความต้องการสูง ประหยัดน้ำมันสมรรถนะสูงขับดี และถ้าท่านใดไม่เคยขับนะมาลองขับจะรู้ว่าผมบอกว่า Alphard กับ Vellfire feeling ไม่ได้แตกต่างกันเลย เพราะได้เองสมรรถนะรุ่นนี้ นะครับดีมาก ถ้าเทียบกับตัวที่เป็น Commuter ตัวสูงเหมือนกันนั่นราคาจะสูงกว่านี้นะครับแต่ช่วงล่างข้างหลังเป็นแหนบเพราะฉะนั้นการให้ตัวการทรงตัวสู้ตัวนี้ไม่ได้รุ่นนี้เลยได้รับความนิยมนอกจากจะเป็นรถครอบครัวใหญ่แล้วนะครับเป็นรถที่ผู้บริหารใช้ด้วยเพราะข้างหลังเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็มีเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับแล้วก็นั่งสะดวกสบายนะครับ เป็น สองแถวอยู่สองที่สองแถวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสี่ที่ข้างหลังสี่ที่นั่งเนี่ยเป็นพื้นที่ที่นั่งสะดวกสบายมากนี่คือเหตุผลนะครับ เมื่อรถใหม่ไม่มี มีเงิน3 ล้านไปให้โชว์รูมก็ไม่มีรถให้ความต้องการสูงราคาก็เลยแพงนี่คือเหตุผลสำคัญนะครับว่าทำไม Majesty รุ่นนี้นะครับราคาถึงแพงเพราะรถใหม่เขาขาดก็เป็นหลักการตลาด demand supply และตอนนี้ก็ไม่มีท่าทีว่ารถใหม่รุ่นนี้จะเข้ามานะครับนี่คือเหตุผลนะครับ3เหตุผลว่าทำไม Majesty รุ่นนี้ ราคาแพงกว่ารถใหม่อ่ะผมจะพามาดูแล้วกัน เราจะเห็นว่ารูปลักษณ์นะครับ กระจังหน้ากันชนหน้าเหมือนมีสเกิร์ตในตัวเลยไม่ต้องตกแต่งอะไรเลยนะครับไฟหน้าเป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะครับออกแบบมาสวยงามเลยไฟ Daytime Running Light นะครับใต้ไฟหน้าก็มีนะครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู คันนี้เป็นสีขาวมุก สีขาว White Pearl นะครับ ห้องเครื่อง สะอาดมากรถคันนี้เช็คศูนย์เช็คระยะตลอดเครื่องยนต์ D4D นะครับ 2,800 cc ดีเซลนี่คือขุมพลังที่ เหตุผลที่ได้รับความนิยมมากๆนั่นเองนะครับ 3,600 รอบนะครับที่ 420 นิวตันเมตรเพราะนั่นเอง torque แรงบิดในรอบต่ำนี้ทำให้เป็นรถที่ขับง่ายขับสะดวกสบายรุ่นนี้มีเฉพาะเกียร์ออโต้นะครับ มาดูต่อไปนะครับ ล้อนะฮะคันนี้ล้อยางเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะครับ ยาง มิชลินไพมาซี่ นะครับ SUV พัด235 60 ขอบ 17 ดอกยางถือว่าใหม่มากนะฮะยางปี 22 สัปดาห์ที่ 31 เพราะฉะนั้นเองซื้อคันนี้ไปยางต่างๆนี่ต้องบอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะครับไม่ต้องไปตกแต่งทำอะไรเพิ่มเติมทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นไหมฮะถ้าเราเห็นว่านอกเหนือจากผู้โดยสารตอนหลังแล้วเบาะคนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ อันผาดเวลไฟบางทียังเป็นเบาะ เป็นยังเบาะธรรมดาไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับทุกอย่างให้มาครบจอ navigator นะครับนี่คือรุ่นท็อปสุดรุ่น Grand นั่นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาดู วันจดทะเบียน 28 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับจดปี 2020 แต่คันนี้ปี 2019 คศผลิตนะครับแต่รถจดทะเบียน ปี 20 ปี 63 นี่ฮะที่ผมบอกว่า ความหรูหรานะครับเบาะคนขับ เป็นเบาะเหมือนอันผ่านเรือไฟเลยนะครับ เป็นเบาะมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับปรับเอนไฟฟ้าปรับ ที่รองขานะครับไฟฟ้านะฮะยกขึ้นได้เห็นไหมครับนี่คือความสะดวกสบายที่ Majesty ให้มาแล้วไม่ใช่แค่ แถวหน้าตรงนี้นะครับ มีข้างหลังอีกครับ เพราะฉะนั้นเองผู้โดยสารที่มา4ท่านถือว่าเป็น VIP ด้านหน้าอีก2เป็น6ตรงกลางเป็นเบาะเสริมนะมีประเด็นอยู่นะครับในเรื่องไม่มีหัวเบาะที่นั่งครบไม่ครบนะครับเพราะฉะนั้นถ้านั่งตามที่เห็นเลยครับว่า6แล้วก็ข้างหลังอีกนะครับ ข้างหลังอีกนะครับเพราะฉะนั้นเอง11ที่นั่งที่ออกแบบมาคันนี้ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวใหญ่นะครับประตูไฟฟ้านะครับ เนี่ยประตูไฟฟ้า ได้รถคันใหญ่สะดวกสบายนะฮะ เพราะฉะนั้นเองท่านใดที่เป็นครอบครัวใหญ่นะฮะ เห็นนะฮะ ถ้านั่งอย่างนี้ นะครับ ถ้านั่งอย่างนี้ เป็นครอบครัวใหญ่ VIP ข้างหลังใส่กระเป๋า 4-5 ใบได้สบายเลยถุงกก๊อฟใส่เข้าไปเลยฮะเพราะฉะนั้นนี่คือความสุขไปและแอร์นะครับปรากฏว่าแอร์แต่ละช่องแต่ละที่นั่งมีให้ครบเลยรวมไปถึงไฟอ่านหนังสือต่างๆมีให้ครบ เพราะฉะนั้นเองเหตุผลที่เขาซื้อ Majesty เพราะอุปกรณ์ออปชั่นตอบโจทย์ในการใช้งานนั่นเองครับ กล้องหลังนะครับกล้องหลังมีครบ แกรนนะครับรถใหม่2 ล้านมีทอนมือ2ก็เท่านี้เลยนะครับไม่ซื้อแพงกว่ารถใหม่ ถูกต้องไม่ซื้อแพงกว่ารถใหม่นะอย่างทุกอย่างให้มาครบ เพิ่งเปลี่ยนมามิชลินนะครับ ใช้ของดีแน่นอนสำหรับคันนี้เพราะรถคันหนึ่งราคาประมาณ2 ล้านโอ้โหไม่ดีก็คงไม่ไหวนะมือ2เนี่ย2 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเองมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ซื้อไป พร้อมใช้งานพร้อมเดินทางไปทุกที่นะครับที่นั่งจัดแบบ3 2 2 4นะครับรวมเป็นเท่าไหร่81ที่นั่งถูกต้องนะครับเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่คือ ข้อมูลรายละเอียดสำหรับท่านที่อยากได้รถ Toyota Majesty รถครอบครัวคันใหญ่ 11 ที่นั่งรถผู้บริหารที่สามารถไปได้ทุกที่อึดทนทานใช้งานสบายใจแน่นอนนะครับเลขไมล์ 81,000 กิโลเมตรปี 19 นะครับปี 19 4 ปี 80,000 ก็ปีละ 20,000 ก็ไม่มากไม่น้อยครับพอดีการใช้งานแต่คันนี้เช็คศูนย์ตามระยะตลอดเช็คประวัติได้เลยยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับเพราะว่ารถ 7-8 หมื่นโลก็ถึงระยะที่จะต้องเปลี่ยนยางชุดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจนะอยากได้รถแนวนี้ครอบครัว นานๆมีเข้ามาทีหนึ่งนะเพราะว่าหลายท่านถามผมมานะพลาดจากคันก่อนที่ว่า Majesty ที่เข้ามาไม่ทันผมบอกเลยว่าคันนี้นะสีขาวนะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน 2,190,000 บาทเท่านั้นถ้าท่านใดสนใจหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนมีรถคันเก่าอยากจะเปลี่ยนอยากจะแลกกันไม่ใช่ปัญหานะครับโทรมาได้เลยนะครับ 084-777-6699 เปิดบริการทุกวันนะครับ หรืออยู่ที่ต่างจังหวัด เราสามารถส่งรถให้ถึงที่บ้าน เอาเข้าศูนย์เช็คประวัติก่อน มีตำหนิแบบไหนยังไง add ไลน์ส่งรูปให้ดูก่อนนะครับ ส่งให้ถึงบ้านทั่วไทย ถ้าชอบคันไหนนะครับ ถ้าถูกใจคันไหนก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เราจะมีรถเข้าใหม่นะครับ ทุกๆวันส่งให้ ท่าน ได้ชมทุกวันนะครับ สนใจคันไหนชอบคันไหน รถจากค่ายมงคลคาร์เซ็นเตอร์ อย่างน้อยที่สุดนะครับ เราคัดรถที่ดีมีคุณภาพ และรายงานตรงตามสภาพทุกคันแน่นอนนะครับ โทรหาได้เลย หรือมาดูตัวจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีได้ทุกวันนะครับ หรือถ้าจะอัปเดตรถทุกคันว่าตอนนี้ยังอยู่ไหม เพราะหลายท่านอาจจะไม่ได้ดูวัน 2 วันนี้ อาจจะเดือนหน้าค่อยมาดู เข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้เลยครับ www.mongkolcarcenter.com ภาษาอังกฤษนะครับ เราจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบว่าคันไหนยังอยู่ คันไหนปล่อยไปแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ รับชมรถเข้าใหม่ประจำวันของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ